สวัสดีครับ เพิ่งตื่นเลย เดี๋ยวทำคอนเทนต์สั้นๆตามสัญญา ก็เดี๋ยวจะมาลองเปิดตัวซากุระนะครับ เมื่อกี้ได้จากป้ายมาละ1อัน ก็เดี๋ยว คือมันตำลึงมันมีอยู่ 5,800 อะเนาะ จริงๆอยากจะเปิด <coughs> 30 อัน แต่ว่ามันมีไม่ถึงก็ตามสัญญาเปิด 20 อันได้อะไรมั่ง เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 21 อัน เดี๋ยวเปิดรัวๆเลยเนาะ หนึ่ง มันจะได้อะไรดีๆบ้างไหมเนี่ย โอ้โห เงินขาวรัวๆ เจ็บปวด อ้าว ได้เศษ SP มา1ครับ โอเค คุ้มไหม เปิดไป 4,000 ตำลึง ได้เศษ SP มา1อันก็คุ้มไหม ก็คุ้มอยู่นะ โอเคได้ งั้นก็จบประมาณนี้นะครับ อันไหนว่า ไปแล้วสมัคร SP โอเค ขอบคุณครับ